สวัสดีทักทายเพื่อนๆ ผักเฮาก็จะลวก เดี๋ยวตอนเย็นๆแม่ลาจั่งจะรดน้ำ ผักกาดน้อยพี่น้องกำลังมีความสวยงาม ผักเฮาก็จะลวก เดี๋ยวตอนเย็นๆแม่ลาจั่งจะรดน้ำ ผักกาดน้อยพี่น้องกำลังมีความสวยงาม บักนาวบาดนี้ บ้งหยังล่ะพี่น้องแนวนี้ ส่วนรุ่นนี้ก็ตัด ตัดละพี่น้อง ตัดต้น ตัดต้นแล้วก็เก็บฝักเลยข้าวโพด ปลูกผักชีลาวพี่น้องเอ้ยกับน้องสวน เดี๋ยวค่ำๆจังจะหด ตอนนี้กำลังแดดอยู่พี่น้อง ถ้าหดช่วงเฮาแดดน้องสวน เดี๋ยวค่ำๆจังจะหด ตอนนี้กำลังแดดอยู่พี่น้อง ถ้าหดช่วงเฮาแดด บักนาวบาดนี้ บ้งหยังล่ะพี่น้องแนวนี้ บ้งหยังล่ะพี่น้อง บ้งหยังน้อมากินกบบักกูด เพิ่นก็ออกฝักแล้วพี่น้อง ดอกข้าวโพด ข้าวโพด ปลูกผักชีลาวพี่น้องเอ้ยกำลังมีความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนรุ่นนี้ก็ตัด ตัดละพี่น้อง ตัดต้น ตัดต้นแล้วก็เก็บฝักเลย ขอบคุณทุกการรับชม กินแต่กกบักกูดเด้อ อย่ามากินกกแตงข่อยเด้อ ผักเฮาก็จะลวก เดี๋ยวตอนเย็นๆแม่ลาจั่งจะรดน้ำ ผักกาดน้อยพี่น้องกำลังมีความสวยงาม ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพด เกิดละเด้อบานแตง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กำลังเกิด นี่ก็จะเป็นผักกาดเด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดน้อยของเฮา มื้อนี้บ่ทันได้หดพี่น้องสวน เดี๋ยวค่ำๆจั่งจะหด ตอนนี้กำลังแดดอยู่พี่น้อง ถ้าหดช่วงเฮาแดด มื้อนี้ออกมาทั้งสวนเด้อพี่น้อง ปลูกบักแตงไว้ เกิดละพี่น้อง น้องสวน เดี๋ยวค่ำๆจั่งจะหด ตอนนี้กำลังแดดอยู่พี่น้อง ถ้าหดช่วงเฮาแดด กำลังเกิด นี่ก็จะเป็นผักกาดเด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดน้อยของเฮา มื้อนี้บ่ทันได้หดพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม กินแต่กกบักกูดเด้อ อย่ามากินกกแตงข่อยเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องออกหัวออกสวน ด้านนี้ก็จะเป็น ฝุ่นใส่พี่น้อง บ่งหยังล่ะพี่น้อง บ่งหยังน้อมากินกกบักกูด ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพด เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะเด้อ ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพด ขอบคุณทุกการรับชม เพิ่นก็ออกฝักแล้วพี่น้อง ดอกข้าวโพด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องออกหัวออกสวน ด้านนี้ก็จะเป็น บ่งหยังล่ะพี่น้อง บ่งหยังน้อมากินกกบักกูด กินแต่กกบักกูดเด้อ อย่ามากินกกแตงข่อยเด้อ ฝุ่นใส่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะเด้อ กำลังเกิดพี่น้องแตง เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะเด้อ ผักเฮาก็จะลวก เดี๋ยวตอนเย็นๆแม่ลาจังจะรดน้ำ ผักกาดหน่อยพี่น้องกำลังมีความสวยงาม ปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวโพด น้องสวน เดี๋ยวค่ำๆจังจะหด ตอนนี้กำลังแดดอยู่พี่น้อง ถ้าหดช่วงเฮาแดด เพิ่นก็ออกฝักแล้วพี่น้อง ดอกข้าวโพด เพิ่นก็ออกฝักแล้วพี่น้อง ดอกข้าวโพด ผักเฮาก็จะลวก เดี๋ยวตอนเย็นๆแม่ลาจังจะรดน้ำ ผักกาดหน่อยพี่น้องกำลังมีความสวยงาม บ่งหยังล่ะพี่น้อง บ่งหยังน้อมากินกบบักกูด มีความสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ